พุทธวจนะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดแลเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอานน์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมะวินัยของพวกเรามีพระาศาสดาล่วงลับไปแล้วพวกเราไม่มีพระาศาสดาดังนี้อานนน พวกเธออยากคิดอย่างนั้นอานอน์ธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมะวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราปวดสวดอาณาปานสติหมวดกายานุปัสสนาภิกษุทั้งหลาย อาณาปานสติอ ha ันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทําให้มากแล้วอย่างไรจึงทําสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ภิกษุทั้งหลายสมัยใดภิกษุเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นย่อมทาการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทํำกายสังขารให้ลางับหายใจเข้าย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ลางับหายใจออกภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปะชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเพราะเห็นนั้นในเรื่องนี้พิกสุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้นบทสวด ปฏิจจสมุปบาทอิท่าิกเวอริยะสาวโกปฏิจจสมุปาธันเยวะสาธุกังโยนิโสม,มนสิกกะโรติภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนิยมกระทำไว้ในใจโดยแยบคลายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปปาทาอิทังอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิม nah ah pe er nah ัสมิงอสติอีทังนหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสนิโรธาอิทางนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยักทิังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัตยาสังขาราเพราะมีอวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจญาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจญานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปะป,ปัจญยาสลายตนะนัเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะนสลายตนะนปัจญาผั for it for it for it for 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 สโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจ <Old> ัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจญาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจญาตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจญาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานปัจจญาพระโอเพเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีพ เพราะว่าปัจญาชาติเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจญาชะรามรณะโศกปริเทวะทุกขโทมณสุป,ปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชารามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมณสุป,ปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตสะเกวะระสะทุกขังขัดทธะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชายะตเวะอเสสะวิลาคะนิโรธาสังขาระนิโรโธเพราะความจางลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตันหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหา ตัณหานนโรธาอุปาทานะเโรโทเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะเโรธาภะวะเนโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภะวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชะรามรนังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุจันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นและชลาม,มรณะโศกปริเทวะทุกขโทมานัตอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเม,มตสสะเกวะรัสสะทุกขังขัดทัะนิโรโทโหติติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พุทธวจนะสาธุสาธุสาธุาธาธาธคระบผม